สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel กันอีกครั้งนะครับ และอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับอ้าวนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจัดให้คนดูภาคที่ 3 กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับจะมีคู่ต่อสู้คู่ไหนบ้างนะครับ ที่คอมเมนต์ขอกันมานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าจริงๆคอมเมนต์มีเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มคู่แรกกันเลยครับ คู่แรกเขารออยู่ตรงนู้นกันก่อนแล้วนะครับและสำหรับคู่แรกของวันนี้นะครับเป็น request ของทางด้านคุณปัญญาวัฒน์ศรีสุวรรณนะครับ แล้วก็คุณเขต THA นะครับ request มานะครับ อยากจะดู SCP 173 นะครับ เจอกับทางด้าน SCP 096 นะฮะก็ SCP 173 นี่ก็มี 3 เวอร์ชัน3 แบบนะครับเนี่ยก็หน้าตาก็คล้ายๆกันนะฮะ ส่วน 096 ก็มี 4 แบบนะครับ เช่นเคยนะครับ มีแบบดำด้วยนะฮะ เป็น 096B นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะสู้กันหรือเปล่านะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย ไปครับแล้วตอนนี้นะครับ SCP 173 ครับมีการแวบไปแวบมานะครับ ส่วนทางด้าน SCP 096 ตัวนี้นะครับเหมือนยังจะเดินเล่นอยู่นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ตามสไตล์เช่นเคยครับ นั่งกุมขมับนั่งหลับนะฮะส่วนอันนี้ก็ยืนหลับอยู่นะ <laughs> งานการไม่ทำนะครับ ต้องตีหัวซะหน่อยครับแล้วมีงงครับมีงงหันมาดูอะไร <laughs> เดินกอดอกไปไหนครับนะ SCP 173 ก็ยังคงวิ่งไปวิ่งมาเป็นแมลงวันอยู่นะฮะแล้วยังไงครับ 096 เวอร์ชันคลาสสิกตัวนี้นะครับ ตีกระบาลหน่อยครับโอ้โหหัวแตกเลือดออกเลยทีเดียวนะครับ ก็ยังไม่ขยับไม่สู้กันสักทีนะฮะแหมหรือว่าเป็นพรรคพวกเดียวกันแล้วเขาไม่สู้กันนะครับแหมสไตล์นี้น่าจะเข้าสูตรเดิมนะครับ ต้องให้พี่บอยเป็นเหยื่อล่ออีกแล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองล่อดูนะครับ เอาเป็นว่า SCP ฝั่งไหนฆ่าพี่สมบอยได้ก่อนนะครับ ตัวนั้นได้คะแนนชนะไปแล้วกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย ต่อไปแล้วครับตอนนี้โอ้โห SCP 173 นะครับ มาจัดการพี่สมบอยอย่างรวดเร็วเลยนะฮะแม่ยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับแม่ เอานะครับ และสำหรับคู่ที่2นะครับแม่เป็นคอมเมนต์ของคุณฟุงหมิงนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ request มานะครับบอกอยากเห็นเทเวอร์เฮนเดอร์สันทุกตัวนะครับ สู้กับทางด้าน SCP 682 ตัวเดียวนะครับแม่งานนี้นะครับบอกเลยนะครับ เหมือนจะเคยเล่นไปแล้วนะฮะว่า SCP 682 เนี่ยเก็บทุกตัวนะครับแม่เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ รอบนี้อาจจะมีการพลิกล็อกขึ้นมาได้นะครับ SCP 682 อาจจะโดนลุมกระทืบก็เป็นได้นะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลย ไปครับตอนนี้โอ้เทนเดอร์สันทุกตัวนะครับกระโดดมาลุมทางด้าน SCP 682 นะครับทางด้าน SCP 682 ยังคงไหวอยู่อ้าวโอ้โหแล้วอยู่นี่ SCP 682 นะครับ รอบนี้นะฮะโดนลุมโดยเหล่าเทเวอร์เฮนเดอร์สันนะครับแม่ หายไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับผมแม่รอบนี้นะฮะแล้วหนอนสะพานหนอนดำไปไหนครับกระโดดไปไหนครับเนี่ยแม่ เรียกว่ารอบนี้ครับมีอาการพลิกล็อกเกิดขึ้นเลยนะครับผมเอานะครับและสำหรับคู่ที่3นะครับเนี่ยเป็น request จากคอมเมนต์คุณ YDHH GGHC นะครับผมคอมเมนต์มานะครับบอกอยากดูการ์ตูนด็อกนะครับสู้กับเจ้าชายเลนเฮดนะครับเจ้าชายเลนเฮดนี่เป็นตัวอะไรครับพี่สมบอยไม่แน่ใจก็ถ้าเดานะครับน่าจะเป็นเจ้าชายเลนเฮดนี่คือน่าจะเป็นเจ้า Siren Head แน่นอนนะฮะอ้าวถ้า request กันมาพี่สมบอยก็จัดให้นะครับคู่นี้ครับเรามาดูกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ไปแล้วครับตอนนี้ไซเรนเฮดไม่เห็นการ์ตูนด็อกนะครับแล้วการ์ตูนด็อกกระโดดไปไหนครับอยู่ดีกระโดดล่วงไปทำไมครับแม่ไซเรนเฮดบอกเฮ้ยนายลงไปทำอะไรด้านล่างขึ้นมาสู้กันข้างบนดีกว่านะครับกรรมการก็จับมาให้ครับแล้วยังไงครับตอนนี้ไซเรนเฮดไปกระทืบไม่โดนนะแล้วตอนนี้นะครับการ์ตูนด็อกนะครับวิ่งเข้าไปตบที่ช่วงขาของทางด้านไซเรนเฮดแล้วนะครับไซเรนเฮดก็เริ่มกระทืบนะครับเอาครับตอนนี้นะครับยังคงต่อสู้กันอยู่นะครับทางด้านโอ้โหการ์ตูนด็อกเนี่ยโอ้โห การ์ตูนด็อกนะครับแม่บังอาจมาซ่ากับไซเรนเฮดนะครับโดนไซเรนเฮดจับกินไปเป็นที่เรียบร้อย เอาครับมาถึงคู่นี้กันต่อนะครับคู่นี้นะครับเป็นคอมเมนต์ของทางด้านคุณสิรินภาสอนนุรักษ์นะครับและก็คุณซีซีคุงนะครับ request มาครับบอกอยากดู Day 17นะครับอยู่ด้านนี้เลยนะฮะ Day 17สู้กับทางด้าน SCP 096 จอมอู้งานนะครับแม่ นั่งหลับอีกแล้วครับแม่นี่ก็มานั่งหลับกันอีกแล้วอันนี้ยืนหลับครับส่วนคนนี้นะครับก็เดินไปเดินมานะครับแม่เดี๋ยวดูนะครับว่าจะสู้กับ Day 17ได้หรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลย ไปครับแล้วตอนนี้ยังไงครับ Day 17หันไปทางไหนครับ Day 17เหมือนจะมองหา SCP 096 ไม่เจอนะครับส่วน SCP 096 นะครับเอาไปแล้วครับอันนี้เหมือนมาเดินเล่นตลาดนัดหรือยังไงครับหรือว่าเดินละเมอมาครับเนี่ยส่วนทางด้านอันนี้ครับปิดหูปิดตาไม่อยากยุ่งกับใครครับอยากจะนั่งหลับอยู่เฉยๆนะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเอาแล้วยังไงครับคนนี้ SCP 096 รุ่นเวอร์ชันนี้ครับกำลังเดินเข้าไปนะครับเหมือนจะเดินเข้าไปโจมตี Day 17หรือเปล่านะครับ Day 17ก็ไปมัวแต่ชมวิวนะครับแม่สงสัยกรรมการต้องจับเข้าหน่อยฮะแล้วเห็นหรือยังครับ Day 17เห็นหรือยังครับตอนนี้ Day 17เริ่มเดินมาแล้วนะครับเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมมาแล้วนะฮะทางด้าน SCP 096ครับเริ่มจะโดนทิ่มไปทีละตัวแล้วนะฮะตัวที่นั่งอยู่ยังไงครับทิ่มเข้าไหมครับส่วนทางด้านตัวนี้นะครับ เดินกลับบ้านนะฮะดูสงสัยจะเดินกลับบ้านแล้วนะครับไม่อยากมาแข่งแล้วนะฮะ Day 17ก็ยังคง แทงไปที่ตัวสีดำสีขาวนะครับอ้าวแล้วเหมือนจะแวบขึ้นไปแล้วหล่นลงมาได้นะครับแม่ดูเหมือนจะทำอะไรกันไม่ได้เลยนะฮะทางด้าน Day 17กับ SCP 096นะฮะเอาเป็นว่าเช่นเคยนะครับสไตล์เดิมนะครับต้องไปเป็นเหยื่อล่อให้มันอีกแล้วนะครับ เก่งจริงก็จับให้ได้เก่งจริงก็จับให้ได้ ยังไงครับจะมีตัวไหนว้ายมาแล้วครับโอ้ยตัวสีดำวิ่งแล้วว่ะโอ้โห แม่ SCP 096B นะครับจัดการพี่สมบอยเป็นที่เรียบร้อยอีกแล้วเอานะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นคอมเมนต์ของคุณแคทดีเจซ่านะครับแม่เรียกได้ว่าขอ Day 17นะครับ7ตัวนะครับเจอกับ Long Horse 35 ตัวนะครับนี่ครับแม่ไม่รู้ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับหรือว่าคอมพี่สมบอยจะไปก่อนหรือเปล่านะฮะอ้าวอย่ารอช้าลุยกันเลยไปครับแล้วตอนนี้โอ้เหมือน Day 17จะหันหลังไปไหนครับไปเยี่ยมชมวิวกันอีกแล้วครับแม่ไปชมทุ่งกันแล้วแต่ Long Horse นะครับกองทัพ Long Horse บุกเข้าไปโจมตีนะครับโอ้โห Long Horse จะกำจัด Day 17หายไปหนึ่งครับแม่ถึงก็พูดผิดเลยเดียวกองฮอสจัดการ Day 17ไปอีกหนึ่งตัวแล้วครับโอ้โหกองทัพ Long Horse 35ตัวไม่ธรรมดาครับ Day 17หายไปอีกหนึ่งแล้วนะครับยังไงครับถ้า Day 17ยังมัวเมอกันอยู่แบบนี้นะครับโอ้โหถ้าทางเกษตร Long Horse ครับแล้วกองทัพ Long Horse 35 ตัวนะครับกำจัด Day 17ไปได้ถึง4ตัวแล้วนะครับยังไงครับอีก2ตัวยังคงเดินไปไหนไม่รู้ครับและกองทัพ Long Horse ครับแม่ตัวเล็กนะครับแต่ว่าแรงเยอะนะครับเปรียบเสมือนมดล้มยักษ์กันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้กองทัพ Long Horse เข้าไปอีกแล้วครับเข้าไปจัดการกับทางด้าน Day 17อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับแม่แล้วโอ้โห Day 17ก็จัดการ Long Horse ไปได้บ้างเหมือนกันนะครับและตอนนี้นะครับเหมือน Long Horse โอ้ Day 17หายอีกแล้วนะครับแม่ตอนนี้ Day 17เหลือแค่2นะครับและมีกลุ่ม Long Horse บางส่วนนะครับที่ไปเยี่ยมชมวิวกันอีกแล้วนะครับแม่ไปเลียนแบบ Day 17ทำไมครับถ้ามาช่วยกันสู้นี่ Day 17ท่าทางจะไม่เหลือนะครับและตอนนี้นะครับ Day 17กำจัด Long Horse ไปได้บ้างเหมือนกันนะครับแล้วตอนนี้โอ้โห Day 17เหลือแค่ตัวสุดท้ายแล้วครับยังไงครับจะเอาอยู่ไหมโอ้โห Day 17ตัวนี้โหดมากครับขยันมากครับจัดการ Long Horse ไปได้หลายตัวเลยทีเดียวนะฮะ Long Horse ตรงนี้หายหมดแล้วครับตอนนี้ Day 17ยังไงครับ Day 17กรรมการต้องขยับเข้าไปใกล้ๆครับจะได้สู้กันเอ้ายังไงครับมาแล้วครับฝูง Long Horse กับ Day 17มากันอีกรอบครับตอนนี้ Day 17ใช้หนวดทิ่มแทงไป Long Horse โอ้โห แม่ เรียกได้ว่านะครับ Long Horse 35 ตัวนะครับสามารถกำจัด Day 17 7ตัวไปได้อย่างง่ายได้ เอานะครับและสำหรับคู่นี้นะครับแม่เรียกได้ว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับเป็นคอมเมนต์ของทางด้านคุณซันเดย์นะครับ request มานะครับบอกอยากจะดูเทพเจ้าอาเลสปะทะกับเทพเจ้าอาเลสนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแบ่งสีกันหน่อยนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะดูกันแล้วสับสนครับว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนะครับอ้าวเดี๋ยวขอเวลาแบ่งสีสักครู่ครับนะครับตอนนี้ทำการแบ่งฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับแม่ก็จะเป็นท่านเทพอาเรสทองนะครับแม่เท่ไปเลยทีเดียวนะครับเทพอาเรสทองนะครับเจอกับเทพอาเลสเหล็กนะฮะร่างกายเป็นเหล็กก็น่าจะแข็งแกร่งพอดูนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหล็กหรือทองนะครับใครจะชนะนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ไปครับโอ้ต่างฝ่ายต่างเดินเข้าไปครับและทำท่ากระทืบพร้อมกันไหมกระทืบไปหนึ่งทีก็โอ้โหแบบแต่ละฝ่ายนะครับแหมเรียกว่าไม่มีใครยอมใครกันครับแล้วตอนนี้ครับโอ้โห ออกท่าพร้อมกันเลยทีเดียวนะเลยที่สองกันแล้วนะครับแหมแต่ดูเหมือนแต่ละฝ่ายครับเลือดจะไม่ลดแน่นอนครับโอ้โหแล้วตอนนี้นะครับควันขโมงครับถ้าจะดูไม่รู้เรื่องแล้วครับกระทืบกันไป3ทีแล้วนะครับแม่ตอนนี้ไฟไหม้แล้วครับเรียกรถดับเพลิงด่วนแล้วครับโอ้โหแล้วกระทืบกันต่อไหมฮะยังกระทืบกันอยู่เป็นทีที่4นะครับแม่ตอนนี้เทพอาเลสทองกับเทพอาเลสเหล็กนะครับแม่ นะครับเดี๋ยวเป็นว่าต้องหาข้อสรุปแบบนี้ครับถ้าจับมาสู้กันเนี่ยสู้กันกระทืบกันเป็นพันทีก็คงยังไม่มีใครตายนะครับเดี๋ยวเอานะครับเจ้า SCP 682 มาดีกว่านะครับครับตอนนี้ SCP 682 ก็พร้อมจะงับแล้วนะฮะแม่ไม่มีการเกรงกลัวเทพอาเลสใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะความโหดของ SCP 682 นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับอ้าวเดี๋ยวดูนะครับเทพอาเลสคนไหนถูกกินเป็นคนสุดท้ายคนนั้นรอดนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลย ไปครับตอนนี้เทพอาเลสยังคงมัวแต่จะสู้กันนะฮะทางด้าน SCP 682 วิ่งเข้าไปก่อนแล้วครับเหมือนจะวิ่งไปทางเทพอาเลสทองแต่เปลี่ยนใจครับไปทางเทพอาเลสเหล็กแล้วยังไงครับ SCP 682 จะอ้าวและเทพอาเลสเหล็กหายไปแล้วครับโอ้โหกลายเป็นว่านะครับเทพอาเลสสีทองนะครับแม่เมื่อกี้นะครับอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายนะครับเท่ากับว่าเทพอาเลสสีทองได้รับชัยชนะในรอบนี้ไป เป็นไงกันบ้างครับสำหรับจัดให้คนดู EP 3 วันนี้นะครับแหมก็จัดให้ตามคอมเมนต์กันเลยนะฮะสำหรับใครที่คอมเมนต์มาแล้วพี่สมบอยไม่ได้เอามาสู้นะครับก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับเพราะว่าก็ทำให้ตามคิวนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ให้ถูกต้องนะครับเขียนชื่อตัวละครให้ชัดเจนนะครับว่าใครสู้กับใครครับแล้วก็ขอจำนวนนะครับขอไม่เกิน50ตัวนะครับเพราะว่าไม่งั้นคอมมันจะแหลกนะครับมันจะอัดมาให้ดูไม่ได้นะฮะ นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ช่องสมบอยด้วยนะครับแม่จะครบ 20,000 Subscribe แล้วขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับอ้าววันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ